สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันจันทร์ที่ ห้า กันยายนนะคะ ก็เริ่มจากภาพตลาดเมื่อวันศุกร์นะคะ จะเห็นว่าไหลลงมาอย่างรุนแรงแล้วก็รวดเร็วทีเดียวเลยนะคะ มาทำจุดต่ำไว้ที่หนึ่งประมาณ หนึ่งห้าหนึ่งหก นะคะ ก่อนที่จะปิดไปที่ประมาณ หนึ่งห้าสองหนึ่ง นะคะ ก็ถือว่าแรงกว่าที่คาดนะคะ แต่ก็ไม่น่าแปลกใจอะไร เพราะว่าสัญญาณจากเครื่องมือนี่มันดูไม่ไหว ในกราฟรายวันเนี่ยมันดูไม่ไหวมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะ ตรงนี้เราก็มองว่าเป็นการปรับฐานนะคะ แล้วก็ถ้ามาดูกราฟย่อย หกสิบ นาทีตามภาพเนี่ย จะเห็นว่าลงมาแถวๆแก็บที่เปิดไว้ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนสิงหานะคะ แล้วก็ Modify Stochastic เนี่ย Oversold ในช่วงท้ายทำให้พยุงดัชนีไว้ไม่ให้ไม่ให้ลงลึกมากนัก ไม่ไปไปกว่านี้มากนักนะคะ ค่อนข้างทรงตัวได้ วันนี้เนี่ยก็น่าจะใช้เวลาในการทำฐานนะคะ แต่ว่าระยะสั้นเนี่ยมองว่าอาจจะยังมีความผันผวนอยู่บ้าง ก็แนะนำว่าถ้าจะซื้อเนี่ยให้รอจังหวะหรือรอให้เกิดสัญญาณซื้อที่ชัดเจนก่อนนะคะ แนวต้านก็คือประมาณโลของวันศุกร์อะค่ะ มองไว้ที่ หนึ่งห้าหนึ่งหก นะคะ หรือเต็มที่ไม่เกิน หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ แล้วก็แนวต้านระหว่างวันจะอยู่ที่ หนึ่งห้าสามศูนย์ เต็มที่ไม่เกิน หนึ่งห้าสามห้า ค่ะ Stock View Stock View วันนี้ตัวแรกจะเป็นตัว BANPU นะคะ BANPU ก็จะเป็นตัวที่แข็งแรงกว่าตลาด เพราะว่านอกจากจะทรงตัวได้แล้วเนี่ย เครื่องมือยังให้น้ำหนักอิงทางบวกนะคะ Modify Stochastic เนี่ยให้สัญญาณซื้อก่อนหน้านี้ แล้วก็ก้าวผ่านระดับ ห้าสิบ ซึ่งเป็นจุด balance ขึ้นมาได้แล้ว ก็ถือว่ามีความแข็งแรงอยู่นะคะ แรงซื้อก็ไหลเข้าตลอด สามารถรับได้ที่ประมาณ สิบห้าจุดห้า นะคะ ต้าน สิบหกจุดสอง กับ สิบหกจุดเจ็ด และ cut loss ที่ สิบห้า บาทค่ะ ตัว APURE นะคะ APURE ก็มีความเป็น bullish ด้วย volume ที่เพิ่มขึ้นจากช่วงก่อนหน้าอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ขณะที่ตัวของแท่งเทียนเนี่ยดีดตัวขึ้นจาก อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า พร้อมกับเครื่องมือที่เริ่มทยอยกันฟื้นตัวดูแล้วก็น่าจะเกิดสัญญาณซื้อตามมาได้ในไม่ช้านะคะ รับที่ หนึ่งบาทแปดสิบห้า สตางค์ ต้าน หนึ่งบาทเก้าสิบ กับ หนึ่งบาทเก้าสิบสาม นะคะ cut loss ที่ หนึ่งบาทแปดสิบสาม สตางค์ค่ะสำหรับตัว PPM นะคะ PPM นี่จะเห็นว่าราคาออกข้างๆนะคะ แต่เริ่มมีน้ำหนักทางบวกจากตัวแท่งเทียนนะคะ ส่วนเครื่องมือเนี่ยก็บวกมาพักใหญ่แล้ว เพราะว่า เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยลอยตัวเหนือ Signal Line แล้วก็ Zero Line ขณะที่ตัว Stochastic ก็ให้สัญญาณซื้อในช่วงก่อนหน้าและยังให้น้ำหนักในทางบวกอยู่นะคะ ราคาก็เลยน่าจะเดินหน้าต่อไปยังแนวต้าน สาม บาทและ สามบาทยี่สิบ ได้ตามลำดับนะคะ รับที่ สองบาทแปดสิบสี่ นะคะ cut loss ที่ สองบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ค่ะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ